เนื้อแซ่บเลยล่ะ
อืม
ทำไงมันเอาเกลือคุยเลย
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
มื้อนี้
นี่
พ่อน้อยแน่กับลูกชายละ
จีไว้ครับ
ที่พากันเฮ็ดผ้าแตงครับ
ปลาแตงครับ
ผ้าเนื้อผ้าเนื้อนี่
อันเนี้ย อันนี้เป็นลิ้นบ่
ได้ได้ลิ้น
ลิ้น
ได้ลิ้นลิ้นเนื้อหมูครับ
นี่ของชอบผมครับ
เครื่องปรุงนี่มีลิ้น
มี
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 พริก
บักนาว แตง
อันนี้แตง
หัวหอม
ดอง
เกลือ แล้วก็ ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว ผงนัว แล้วก็น้ำปลาร้าบ้านเฮานี่
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าบ้านเฮาปลาร้าปลาร้ามีตอนนี่
คือเปิดเนี่ยแก
ของแท้ อ่ะเริ่มปรุงเลยก่อนเน้น
ปลาร้า ใส่ยัง
ผงชูรส
ผงชูรส
อืม
อู้ใส่ลงไปจังซี่เลยบ่
เออ ผงชูรสเอาใส่พริก
พริก
สามช้อน
อู้สามซ้อนเลยบ่
เออ
นี่
คั่วอืม พอ
สามซ้อนเสร็จเรียบร้อย
เออ ใส่หลายหอม
อืมข้าวคั่วใส่หลายหอมหอม
เกลือเยอะนิดนึง น้ำปลาร้า
ไป โอ้ปลาร้าต้น
อี พ่อลืมน้ำปลา
ฮะ
จีไปเอาน้ำปลาไป
น้ำปลาไอ้ต้มแล้วป่ะ
ไม่เอาน้ำปลามันไม่ต้มหรอกน้ำปลาละเอามา
เออเออน้ำปลาไอ้นั่น
ใส่น้ำปลาร้า นี่ ผ่าแตงสูตรพ่อหน่อยแน่ อันนี้ เสียบมักยังไง เสียบยังไงใส่ไปเลย คนเลยป่ะเนี่ยอืม เดี๋ยว ตรงเล็กตรงเล็กพริก
น้ำปลามาแล้ว
เออน้ำปลามาลูก
อืม
ใส่บักเออเออใส่บักนาว
โอ้บีบบีบ ไออันบักใหญ่แต่น้ำน้อยน้อย
เออบักนาวยำแรงลูกนี่แหละแบบนี้แหละ
อันใหญ่แต่น้ำน้อย
เอาฮะ มันจะส้มพอบักนาว
อืมกินหอมดิล่ะ
เบิ่งแล้วพริกบ่พอ
อืมคือพริกมันบ่พอบ่
เออ
อยากซ่อนอีก อยากซ่อน
เนี่ยมา ยันผิดบ่ เอออีกช้อนเดียว
โอ้ตาตาบ่เผ็ดปะ
เอาอีกช้อนนึง พอ หอมบ่พี่
อืมมันหอม
นะ
มะนาวกับข้าวเขือไอ้
ข้าวคั่ว หอมมะนาวกับข้าวคั่ว
ลิ้นพันอีกแล้วเหรอ
เบิ่งดิ โอ้นะยังบ่ทันได้
โอ้ก็เป็นตั้งแซ่บนะ
ได้แซ่บบ่ คนเรียบร้อยแล้วกัน
บักแตง
บักแตงลงไป นี่นี่
แตงนี่ก็ไอใส่เกลือแล้วนะครับ
บักแตงบักแตงนี่ดองเกลือเอาเกลือขั้น
ดองเกลือครับ
ใส่นิดนึง เกลือใส่นิดนึงแตงอ่ะ
แล้วก็ไอ้ดองไว้ครับดองไว้สักสิบนาทีสิบห้านาที
คนเลย ครับอืมก่อนสิเอามาใส่
โอ้บักแตงคนลงไปเปลี่ยนสีเลย
เนี่ย เองได้ จุ๊บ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 มันเหลือ
อืม ฮะ
โอ้โอ้หอมหอมกับขวบปะกับขวบไหม
โอ้ มันมันต้องใส่หัวหอมอีก มันถึงสิหอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชิมก่อนว่ามันจางมันเค็มก่อนเราสิเอานะ
ซิมน้ำแน่ ไปยังไง อู้ขอต้นแบบนี้เลยดู
อืม มันจาง เติมน้ำปลา
อืม อืม
โอเค น้ำปลาใส่ผักหอมจุ๊บ
อืม หอมอีหลี
อ่าใส่ผักหอม ยังไงจี เนี่ย
อืม ขนาดยังไม่เผ็ดด้วยนี่ อร่อยด้วย
ไม่ต้องเฮ็ดเผ็ดปานใด ยังไงหอมไหมจี
อืม
หอมอ
มันหอมื
ม
ข้าวคั่วกับหัวหอม
อุ้ย อย่างรวดเร็ว
อืม
เดี๋ยวแซ่บปะ
โอ้อันนี้สูตรความไวครับ อันนี้สูตรไวครับ
เอา รับการแซ่บ
โดยการตักใส่จาน
<coughs> ให้จีชิมมึง เอาอู้เอาชิมมึงเขายังไม่ทันได้สุกเอาให้จีนี่
ซิมเบิง ซิมเบิงเลยวะ
เออชิมมึง
ของทราบผมครับ
หันปะ
นี่ เดี๋ยวมีแตงแตงมาเล่นอะไรไหม
คุยคำเงี้ยๆเลย
นี่
พูดน่ะบักเกีย หักมาใส่กัดเลยมากัดกับ คนดึงขาต้น เออ ดี
เขือหน่อยครับ
อันนี้มัดหนึ่งตำนี่งามๆอ่ะดึงเอา
อืม
เออคุยใส่ โยนใส่ใส่ใส่มือเลยโอ้โหกินเลยแซ่บเลยล่ะ
อืม
ทำไงพูดน่ะเกลือคุยเลย โอ้ โห เนื้อแซ่บเลยล่ะจีโอ้ แซ่บปะพอดีปะเดี๋ยวพ่อชิมมึงดิ อืมไอ้จีไม่ไม่ไม่ให้พ่อชิมกันไหมล่ะ
อืมจะกินอยู่
ยังกิน ไม่แซ่บปะ
อืม
อืมแซ่บทาน อืม เรียบร้อยบ๊ายบายก่อนไหมล่ะ บ๊ายบายเสร็จแล้วครับโอ้